ผมขออนุญาตถามท่านทางวิทยุ FM 101หน่อยนะครับเพื่อนโอเคนะครับท่านครับ
เดี๋ยว
นะครับ นิดหนึ่งครับก่อนนิดหนึ่งครับผม
ครับว่าไงครับ
ผมสมุยทีมทีวีนะครับแล้วก็ผมจะถามเรื่องสถานการณ์ท่องเที่ยวนิดหนึ่งใน
เอาครับ ครับ ดูจากข้อมูลในกระดาษกับสถานที่ปัจจุบันอาจจะไม่ตรงกันนะครับในที่ได้รับรายงานมาก็บอกว่าได้รับจากที่มันมีอยู่
ครับ
40 เที่ยวบินตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนกลับเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับแต่เมื่อมาลงในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่า
ครับ
โรงแรม occupancy ยังอยู่แค่ประมาณ 50-60% แล้วก็เที่ยวบินขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่
ครับครับ
ดีเท่าที่ควรรวมถึงเรื่องฟรีวีซ่าที่เกิดขึ้นแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าคนจีนไม่ค่อยได้มาเที่ยวสมุยเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีเริ่มมี charter flight ก็ตามแต่ว่าอันที่สองก็คือว่าที่มีวิกฤตในอิสราเอลซึ่งก็เป็นลูกค้าใหญ่ของสมุยก้อนหนึ่งระดับ
ครับ ครับ
top 5 เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันมีต้นทุน
ครับ
ของการท่องเที่ยวที่อยู่ที่สมุยด้วยเช่นพวกเกี่ยวกับ
ครับ
ขยะใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำสะอาดน้ำเสีย
ครับครับ น้ำเสีย น้ำเสียครับ
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
จำนวนสาธารณสุขด้วย
ครับครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยต้นทุนก็จะมีอยู่ในรูปว่า 700,000 คนที่เป็นคนสมุยจริงๆกับ 300,000 ที่เป็นประชาชนแฝง
ครับ ครับใช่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 ครับผม
ที่ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องคมนาคมรถติดอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องท่องเที่ยวก็ต้องพูดในเรื่องของรายได้ด้วย
ครับ ครับท่าน ครับ
แล้วก็ต้องพูดของรายจ่ายด้วยเช่นเดียวกันมันถึงจะแก้ไขปัญหาเป็นองคาพยพได้ครับ
ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมนะครับโอเคนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่มา ขอบคุณที่มานะครับท่าน
โอเคนะครับโอเค